ส่วนอีกกลุ่มค่ะก็คือหมู่บ้านบางกลอยอย่างที่บอกเช้าวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปพูดคุยแล้วนะคะบอกว่าจะยึดข้อกฎหมายเป็นหลักแล้วก็น่าจะได้ข้อยุติแล้วมีเงื่อนไขเข้ามาแต่ว่าผลการพูดคุยวันนี้น่าจะเป็นบวกและเชื่อว่าน่าจะได้ข้อยุติค่ะเมื่อวานนี้กลุ่ม saveบางกลอยจริงๆก็มีการจัดกิจกรรมมีการแสดงกันด้วยมีบางช่วงบางตอนนะคะของกลุ่ม saveบางกลอยที่แสดงออกเชิงลักษณะของ performance art เอาเจาะเลือดตัวเองมาใส่ภาชนะแล้วก็เอาเลือดมาเขียนข้อความว่า home มีการแสดงเชิงสัญลักษณ์แล้วก็มีการประกาศจุดยืนด้วยในขณะที่กลุ่มชาติพันธุ์ลัวะค่ะก็ออกมายืนยันนะคะบอกว่าตนเองนั้นไม่มีทางเผาบ้านเผาป่าแน่นอนเพราะป่าก็คือชีวิตของเรา และในช่วงหนึ่งก็ได้เห็นคุณบิวณัฐฐาทองแก้วค่ะ1ใน 20 คนสุดท้ายของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 เมื่อวานนี้ขึ้นเวทีปราศัยด้วยคุณบิวบอกเราไม่ได้มาเพื่อแค่ saveบางกลอยแต่มาเพื่อรักษาเกียรติภูมิศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไปพร้อมๆกัน
เวทีบางกลอยเนี่ยก่อนหน้านี้คุณทรายก็มาขึ้นเวทีแล้วนะครับ
ค่ะ